คู่นี้ หนึ่งวันหนึ่งล้านห้าแสนวิว ติดหนึ่งมาแรง YouTube ประเทศไทย ห้า วัน และซิงเกิลที่สอง หนึ่งวัน สามล้านวิว พร้อมหรือยังที่จะพบกับเธอครับ กับสาวน้อยวัย สิบหก ปี สาวน้อยมหัศจรรย์ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ น้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะ เด็กตาดำๆก่อนวุฒิมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จึงทำเก็บวุฒิมสามอย่างน้ำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังหานเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจต้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเพื่อมี เอฟ ซี นำเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนค่ ขอเสียงทีมงานขอบตาดำนะคะ ลองได้ซอยกันลองนะคะเด้อ หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเพื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงต่ำลุงป้า อาให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หา
กับซิงเกิลแรกในชีวิต หอบฝันมาหลังฮ้าน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
หอบเอาความฝัน มาจมอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ ลำ เสียงปรบมือสดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
เอาเด้อบัดนี้เด้อผู้เขามาอยู่หน้าห้างผู้ไทยรูปไทยยังกันนางลงให้ผู้ทั้งหลังได้เห็นน้ำในเด้อบัดเด้อ เลตูนเพิ่น
สิ
แมนบอ
เมื่อนี้ก็สิกติกากับพี่น้องจะหน่อยหนึ่ง
กติกาอันเก่าแมนบอพอ
ก็คือมื้อนี้อีหลาสิยืนรับรับมาไล่ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าพี่น้องด้านหลังสิบ่เห็นเนาะ
ขออนุญาตบาดค่ำหลายๆนะคุณพ่อคุณแม่
นะครับเออบัดสิว่าเอ้าอีหลาคือบ่นั่งคือเก่าผู้อยู่ทางหน้าขันนั่งลงผัดบ่ได้ลุกบัดที่นี้
ผู้ทั้งหลังกับว่าเห็นบัตร
โอ้ยสวดสวดอุ้งหญิงแล้วแล้วนั่นพอดีล่ะก็เข้าไปพอดีเลย
มือก้อนนี่ไม่ใช่เป็นสักไหมครับเท่าก็จอกก็จอกเข้าไปหลังหัน
ว่าจังไหน
ปอบต่ำใจมึงเอ้ยมีตะนังเอาเงินบ่หยุดให้แม่เห็นจะหน่อยมาสั่น
นี่ล่ะได้ยินจังสี่เราก็เลยเฮ็ดตามพี่น้องเนาะนะครับกับหนึ่งวันหนึ่งล้านห้าแสนวิว
เออ เอาขออนุญาต
ติดหนึ่งมาแรง YouTube ประเทศไทย ห้า วันนะครับและลูกทุ่งเน็ตเวิร์กหาสัปดาห์แล้วยังติดอันดับหนึ่งอยู่
จ้า
ซิงเกิลแรก และเป็นงานเพลงนี่ที่สิลองต่อไปนี่เป็นงานก่อนล่ำที่ให้น้องอุ๋งอิงยืนบนเวทีแห่งนี้หลายผู้หลายคนย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งตอนนี้ล้านกว่าสองล้านวิวแล้ว
จ้า
กับงานก่อนลำที่มีชื่อว่า
ฮักล่าที่ผาแต้มค่ะ
แสงตะเวนจ้าเป็นบ่อีหล่ะ
อยู่ในยา
ขอบคุณเจ้าของต้นฉบับพี่ฝนลดาวัน
อึดอัดกันไหม หายใจอิ่มกันหรือเปล่า เนี่ยนอนจะเคืองได้ไหมเนี่ย
แส งตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตา ลูกเงา รักเมื่อใหม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้วอายควงเขามายืนแนกท่าถ่ายรูปบ้านแววน้องลอยเบิดใจ ย้านบ่เหลือแล้วเหมือนอายนั้นมา หาแต้มบอกลา กัน
อากาศร้อนอบอ้าวพี่น้องก็ใส่เสื้อกันหนาวรักษาสุขภาพระวังสิเป็นไข้เป็นหวัดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เสื้อแขนยาวนะอบอุ่นร่างกาย อากาศยังร้อนอบอ้าว
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวโขงเจียมเมื่อนี้คนรักลา ยืนทำท่าบ่แคร์ มีไม้จอยบ่สมปลองของข้าคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าที่ฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทา ยืนไว้ล่างวิวหิมพานแสงขึ้นคำเด่นเห็นยามปวดดาวมันเจ้าอยู่ใจนักน้องไว้มีไม้ควงแขนเอินมาแฟนบ้านกันลังลาคนบ้านอาน้ำตาย้อยลังหาวังสิลงผสมน้องหาแท้ ตาวันแดงโคราวันใหม่ ผาแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มี พันยืนเดียวได้เมื่อนี้หักตายถ่ายรูปว่าเป็นหา ใจบ่มันแต่เป็นคือสีแต้มฟ้าเห็นไหมก็จางง่ายแต่นอใจขาดหมดความหมายคือหมอกคือแสงความหักอ่อนแหงมันลาลอยทางใจภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งหิวของกันเล่าไทยน้ำตาไหลพังยาวยาว ฟอนพี่น้องฟอน ลำนาตั้งหัวใจ ลำนาตั้งหัวใจตึงล้านความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ทั้งผู้มันกว่าจะเจ้าเอาอ่อนตึงสิกันที่คนกันกันละให้โลกมันผู้เพียงแค่คู่เจ้าพี่ประจำใจจะดำช่างดำลงได้ คนแทนผ้าบาดใจ เจ็บหลาย เออ เด้อ ไปกันต่อ